ใครที่อยากประสบความสำเร็จ แต่ยังไม่รู้วิธีที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฟังคลิปนี้ให้จบ ทุกคนในที่นี้อยากประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งนั้น เพราะการที่เราประสบความสำเร็จ นั่นมันหมายความว่าคุณจะมีเกียรติยศ ชื่อเสียง เงินทอง และครอบครัวที่มีความสุข ชีวิตการเป็นอยู่ของคุณจะดีขึ้น แต่ปัจจุบันชีวิตของเรามันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร เราก็ยังเป็นหนี้อยู่ เราก็ยังมีภาระที่จะต้องใช้จ่าย เงินไม่พอใช้บ้างล่ะ แล้วเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร นั่นคือคำถามที่หลายๆคนมักจะคิดอยู่ในหัวของตัวเอง แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จ ทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จครั้งแล้วครั้งเล่า นั่นเป็นเพราะว่าเขารู้จักการสื่อสารกับตัวของเขาเอง คนที่ประสบความสำเร็จเขาก็มีหนี้สิน เขาก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกับเราเลยครับ แต่อยู่ที่ว่าเขาสื่อสารกับตัวเขาอย่างไร สื่อสารในเชิงบวก หรือเขาสื่อสารกับตัวเองในเชิงลบ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาสามารถรู้ครับว่าเขาจะต้องทำงานกับโลกภายในของเขา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโลกภายนอกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือทักษะหรือ skill ถ้าระดับความหมายของการสื่อสารในตัวคุณเองมันไม่ชัดเจนมากพอ คุณจะไม่สามารถประสบความสำเร็จเหมือนคนที่เขาประสบความสำเร็จได้เลยครับ เพราะโลกภายในจะเป็นตัวขับเคลื่อนโลกภายนอกของเรานั่นเอง ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จเหมือนกับคนที่เขาประสบความสำเร็จทั่วโลกกัน คุณจะต้องรู้จักถอดแบบหรือโมเดลลิ่งคนคนนั้นหรือไอดอลของคุณนั่นเองครับ การถอดแบบไอดอลของคุณ คุณต้องศึกษาบุคคลคนนั้นอย่างแท้จริง คุณต้องรู้ว่าบุคคลคนนั้นหรือไอดอลของคุณนั้น เขาสื่อสารกับตัวเองอย่างไร เพราะระดับการสื่อสารของคนเรานั้นมีอยู่สองระดับ ระดับภายนอกกับภายใน ความหมายของระดับภายนอกจะบ่งบอกความสำเร็จในการติดต่อ การประสานงาน การติดต่อสัมพันธ์กับคนอื่นๆ อารมณ์ สังคม และการเงิน แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือระดับความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากภายในตัวคุณเอง นั่นก็คือการสื่อสารกับตัวคุณเอง เช่น การที่คุณมีความสุข ความร่าเริง ความสุนทรี ความรัก หรือสิ่งอื่นใดก็ตามครับที่คุณปรารถนา มันคือผลลัพธ์โดยตรงที่คุณสื่อสารกับตัวคุณเอง ถ้าวันนี้คุณสื่อสารกับโลกภายในของคุณไม่ดี คุณไม่มีความสุข คุณไม่มีความรักที่ดี การทำงานกับโลกภายนอกของคุณมันจะเป็นเรื่องยากครับ เช่น ถ้าวันนี้คุณไม่มีความสุข คุณทะเลาะกับคนในครอบครัว การทำงานของคุณแต่ละครั้ง มันก็จะมีเรื่องให้คุณเครียด มันจะมีเรื่องให้คุณกังวล หรือวันนี้คุณมีปัญหาด้านการเงิน คุณไม่เคยมีความสุขกับสิ่งที่คุณมี คุณมัวแต่เฝ้าหาสิ่งที่คุณอยากได้ คุณใช้ความกังวล ใช้ความกลัว ใช้ความเครียดเป็นอารมณ์ในการทำงาน ผลงานของคุณจะออกมาไม่ดีเท่าที่ควร สิ่งนี้มันคือผลลัพธ์โดยตรงที่คุณได้จากการสื่อสารและให้ความหมายกับตัวเอง สิ่งต่างๆข้างต้นคุณเห็นแล้วครับ ว่านั่นมันเป็นความรู้สึกของคุณ ลักษณะต่างๆของความรู้สึกของคุณนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี หรือเรื่องเลวร้ายขนาดไหน ที่มันเกิดขึ้นเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่มันคือตัวคุณเองนั่นแหละครับ ที่สื่อความหมายว่าสิ่งสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นกับคุณจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ชีวิตของคนประสบความสำเร็จทั้งหลาย คุณภาพชีวิตของเขาไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นต่อตัวของเรา แต่มันเป็นการกระทำของเราต่างหาก ตัวคุณเองเพียงมีหน้าที่อย่างเดียวคือ การตัดสินใจรู้สึกและกระทำอย่างไรก็ตาม กับเหตุการณ์ปัจจุบันที่คุณเห็นคุณได้สัมผัส และคุณกำลังประสบพบเจอ บนโลกใบนี้จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่เป็นความหมายหรอกครับ แต่ตัวเราเนี่ยแหละครับ ไปตีความหมายให้กับมันกับเรื่องเรื่องนั้น ตอนที่คุณกำลังมีปัญหาทางด้านการเงิน มีปัญหากับเจ้านาย หรือกับเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานของคุณ เราก็จะสื่อสารความหมายกับเรื่องนี้ว่า ที่ทำงานมันไม่ดี คนรักมันหักหลังเรา เรามันไม่เก่ง เราก็เลยต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ และนั่นเองมันคือเหตุผลที่ยังทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราสื่อสารความหมายกับตัวเองทางด้านลบ ต่อให้วันนี้คุณเจอเหตุการณ์เดียวกัน แต่คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเรื่องนั้น คุณไม่ได้ตีความหมายมันไปในเชิงลบ แต่คุณเพียงแค่ยอมรับว่าฉันกำลังมีเรื่องไม่สบายใจเรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องที่ทำงาน คุณแค่ยอมรับ ยอมรับเท่านั้นครับ แต่ไม่ต้องตีความหมายในเชิงลบ เพราะการยอมรับเนี่ยแหละครับ มันจะทำให้เรารู้ว่าเรามีข้อผิดพลาดอยู่ที่ตัวเราเองหรือเปล่า เราควรจะพัฒนาตัวเองไปในทางไหน และการที่เรายอมรับนั่นมันหมายความว่าคุณกำลังจับอารมณ์ของคุณได้อยู่ ตัวคุณเองกำลังเข้าควบคุมตัวคุณเอง ไม่ให้อารมณ์เป็นตัวควบคุมตัวคุณ ถ้าเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์เราได้ เราจะถูกอารมณ์ของเราควบคุมตัวเรานั่นเอง คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะไม่ปล่อยให้อารมณ์มาเป็นตัวควบคุมตัวของเขา เพราะนั่นมันหมายความว่าถ้าคุณใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง คุณไม่มีเหตุผล คุณไม่สามารถที่จะคุยกับใครได้ คุณไม่สามารถที่จะพูดรู้เรื่องได้ คุณจะใช้อารมณ์ และการใช้อารมณ์ก็เป็นบ่อเหตุความหายนะมาทั้งหลายแล้ว คุณก็น่าจะเคยเห็นข่าวตามช่องทีวีทั้งหลาย ไม่ว่าจะยิงกัน ขับรถปาดหน้า ทะเลาะเบาะแว้ง นั่นก็คือคุณไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ถ้าวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องถอดแบบคนที่เขาประสบความสำเร็จว่าเขาคิดอย่างไร เขาสื่อสารความหมายกับตัวเองอย่างไร เพราะความสำเร็จมันเป็นเรื่องของนิสัย และนิสัยคุณสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ครับ อยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเอง ในวันนี้ใครอยากประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ดีขึ้น พิมพ์คำว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมเน็ตปฏิภาณ Success Channel ชื่อนี้มีแต่ความสำเร็จ สวัสดีครับ